เอาเอามา
ไปวัดไป
มันคือว่าเสียถอด
ไปวัดไป ไปวัดไป
มันเคยทำแบบไหนเคย
เออ ไปวัดนะ
ไปก็เลยได้ทำตาม
เออ
ลุกขึ้นเอาใส่เอาใส่ไม้ไป
มา เอาใส่ใหม่มา ไป
เพื่อนนอน
ไปไป ไปวัดกับยายไป
ออกเนี่ย ออกยายบากับยายบาออกจอดจอดตรง
โอ้น้องหอมปากม่วง น้องหอมยังปากม่วงอยู่เลย
มันอยากนอนมันนอนนอน
เอาลุกขึ้นถือเอา
มันไม่ยอมนอน
ถือเอา
มามามาลุกขึ้น ลุกขึ้น ข้าวหอม
เอากันลุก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 วิ่งวิ่ง
ขึ้นตะกร้า มันเข้าไม่ได้ลูก เข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้
ยกก้อนเท้ากันที่เข่าตะกร้า
อันที่เขาแก่
ไหนมันจะเข้าไปทำไม มันจะเข้าได้ โอ้ย
น้อยปันได้กับมีเขาเนาะ
หืม
เอาอยู่หันกันคันแม่นนั่นมันบ่ค่าห่วงมันกลับข้างมันเอาเอง
โอ้
อืม เข้าไม่ได้
อันนั้นอันนี้มันค่าห่วงมันกลับข้างไม่ได้
เข้าไม่ได้ลูก
เอ้าเหมือน
เอาลุกขึ้น ลุกขึ้น ลุกขึ้น
อ่า
อ่าอ่าอ่าปีนปีนเออเอา
ทำไง
มันปีนไม่ได้ลูกมันเนี่ยมันมันคว่ำไม่ได้
อ่า
เอ้ยมันคว่ำปีนไม่ได้ลูกมันคว่ำเหยียบไม่ได้เนี้ย
จะคว่ำแล้วปีนนะเนี่ย
อ่า
มันจะคว่ำแล้วปีนขึ้นเหรอ
เออ
มันเหยียบไม่ได้ลูกมันมันติด
โอ้ยน้องหอมปากม่วง เป็นอะไรถึงปากม่วง เอายาย ช่วยน้องหอมหน่อย
อ่า
ช่วยน้องหอมหน่อย
มัน พวกเรา
พวกเอาย่าย
มันกำลังจะมางงมันเนี่ย
ช่วยช่วยน้องหอมหน่อย โอ้ยมันคว่ำไม่ได้ลูก มันคว่ำไม่ได้ เห็นไหมนี่ มันติดคว่ำไม่ได้
อ่า ยาย
ยาย
มา มา ไป ยืน ถือ ถือ ถือตะกร้าไปวัด
ถือตะกร้าไปวัดเลย
ถือตะกร้าไปวัดเด้อ ลุกขึ้น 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 กอดทำไมนี่ มันจะโดนปากเห็นไหม ไม้อ่ะ ฮะ นั่น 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 เฮ้ย น้องปากม่วง น้องหอมทำไมปากม่วงลูก โอ้ย อ่า ลุกขึ้น เอา ไอ ไอ ลุกขึ้น ลุกขึ้น
มันเป็นไงไอ้แก่